มาวันนี้ลงมือทำจะมาเล่าประสบการณ์ในการขุดบ่อล่อปลานะคะทุกคน วันนี้ได้เวลาพอดีแล้วจะขุดมาก็หลายวันแล้วได้เวลาพอดีจะมาปูผ้ายาง คนที่ปูวันนี้ก็คือคุณป้ามะลิ คนที่ขุดวันนี้ก็คือ แม่ลูกสี่กับ คุณลุง คุณลุงเนี่ยเป็นคนงานที่ตัดยางในสวนนะคะ ก็ ต่างคนต่างช่วยกันนะ ถามว่า เราให้ค่าแรงไหมนะคะ ยังนะ ยังไม่ได้สรุปเนาะ เพราะว่าบ่อมันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยมาสรุปค่าใช้จ่ายอีกทีหนึ่งนะคะ ต่างคนต่างช่วยกัน ก่อนนะตอนนี้ ทีนี้ วันก่อนน่ะ ขุดเสร็จก็ไปเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมคะ ตรงนั้นก็เลยสั่งผ้ากระสอบ อันนี้เขาเรียกผ้ากระสอบนะ ที่คุณยายมะลิปูอยู่เนี่ย ผ้ากระสอบนี้เราสั่งมา ความกว้างเขาเรียกว่า 3 เมตร ความยาว 50 เมตร จริงๆจะสั่งแค่ 30 เมตรเนาะ คือความยาว แต่แล้วที่ร้านที่เราคัดอะนะ มันเป็นของ เราสั่งทางเว็บไซต์นะคะทุกคน ทางออนไลน์นั่นแหละนะ ทีนี้ไอ้ที่เราเลือกนะ มันเป็นการเลือกแล้วมันเลือกไม่มี ที่เราต้องการคือ 30 เมตร มันไม่มีค่ะ มันมีแค่ 20 แล้วก็กระโดดไป 50 แล้วก็ 100 เมตรเนาะ เราก็เลยสั่งมา 50 เมตรนะ 50 เมตร ทีนี้ตอนที่ว่าสั่งเราก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบ่อของเรานี้มันจะต้องใช้ผ้าคลุมนี้ไปกี่เมตรเนาะ วันนี้จะได้รู้กันไปเลยว่าเราจะต้องใช้ไปกี่เมตร แล้วก็ตอนนี้ก็เลย ปรากฏว่า คุณยายบอกว่าจะลงไปช่วย คุณยายบอกไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง อยู่ข้างบนนั่นแหละ อันไหนที่ดินมันไม่เสมอ แกก็ขุดไปเลยนะ ขุดไปทำขอบให้มันได้ แล้วก็ฉันจะเป็นคนปู คุณยายบอก เออ ก็แบ่งหน้าที่กัน คุณลุงก็นั่งปวดหัวอยู่ <laughs> ทำยังไงกันเนี่ย <laughs> โอ้ย ตลกนะคะทุกคน คุณลุงก็บอกนั่งปวดหัว เออ ทำอย่างนี้ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด คุณยายบอกว่าไม่ต้องพูด เดี๋ยวจะทำเองนะ ฉันจะเก็บขอบของมันเอง ต้องทำแบบนี้นะ ฉันก็ขุดไปขุดไปนะ ที่ทุกคนค่ะ ลุงก็กินข้าวอิ่มๆเหนื่อยๆด้วย มาจากตัดยางเนาะ มาตัดยางก็เลยบอกคุณลุงไม่ต้องขุดก่อนนะ ถ้าคุณลุงเป็นอะไรไปฉันไม่รับผิดชอบนะ คุณลุงกินข้าวอิ่มแล้วมาขุดนะ <laughs> คุณป้าก็แซวมาบอกว่าเป็นไรคุณลุง ถ้าคุณลุงขุดก็คุณลุงมีประกันอยู่ ได้หลายแสนอยู่ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แบบสนุกไปด้วยนะคะ ขำๆไปด้วยในการทำ คือเราทำงานมันไม่เครียด มันก็มีความสุข และขณะที่ทำแล้วมันยังไม่ออกมาเป็นรูปร่าง ยังเก็บน้ำไม่ได้นะ ความสุขก็มาเต็มเปี่ยมแล้วค่ะทุกคน การขุดบ่อล่อปลาเนี่ย มันเป็น ความฝันของเรามาตั้งนานเลยนะ กว่าจะได้มาวันนี้ คือฝันว่าเราอยากจะมี สระน้ำเป็นของตัวเองแล้วก็เลี้ยงปลาเล็กๆน้อยๆหรือว่าปลูกผักขอบสระนี้นะคะทุกคนคือฝันมานานแล้วแหละพอมาถึงวันนี้ก็เป็นความฝันของเรากำลังจะเป็นจริงนะคุณลุงก็บอกว่าตรงนี้มันสูงมันสูงอ่ะสูงก็ขุดขุดขุดจะกระโดดข้ามสระเลยค่ะทุกคนสระของฉันนะมันกระโดดไปกระโดดมาได้เพราะว่า ความกว้างมัน60 เมตรนะคะทุกคนแต่ว่าเราซื้อผ้ายางมานี้เราไม่ได้ซื้อ60 เมตรนะเราต้องซื้อ ให้มัน เขาเรียกว่าให้มันได้ขนาดนะคะทุกคนคือความกว้างของขอบสระเรานี่มัน60 เมตรแต่ว่าเราซื้อผ้ายางแล้วซื้อกระสอบลงไปให้มันยาว เนี่ยเขาเรียกว่ายังไงนะให้มันยาวให้มันได้ขนาดก็คือเราสั่งมา3 เมตรเลยเพื่อจะให้ ผ้าที่มันอยู่ในตรงนี้ลงไปเลยลงไปคุมที่ขอบเลยนะมันก็พอดีเลยนะคะทุกคนเราก็คิดได้ยังไงไม่รู้เราก็เลยสั่งมา3 เมตรแล้วกันให้มันลงไปมันคุมไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะว่าตอนที่ว่าคุมผ้าเสร็จมันจะเป็นเช่นไรนะคะทุกคนเหนื่อยเหมือนกันนะน้ำหูน้ำตาขี้มูกก็ออกนะทุกคนตอนนี้เหนื่อยแค่ไหนก็ยังต้องทำเนาะเพราะว่ามัน ถึงมาวันนี้แล้วมันก็ภูมิใจอีกแบบหนึ่งความเหนื่อยมันก็ เริ่มหายไปนะคะทีนี้คุมใกล้จะเสร็จแล้วนะอันนี้ก็มาถ่าย ข้างหลังที่คุณยายมะลิ ปูไปเนี่ยนะคุณยายมะลิก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนาะที่มาอยู่ด้วยกันเนาะคุณยายมาจากสุโขทัยนะคะทุกคนก็มาอยู่ด้วยกัน20 ปีแล้วนะทุกคนจะเข้า30 ปีแล้วมาอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องผูกสายสัมพันธ์ที่มีอะไรก็ช่วยมะลิมะลิมาช่วยหน่อยแกก็จะมาเนาะแล้วก็มีอีกเสื้อแดงตรงโน้นนะคะทุกคนเสื้อแดงตรงโน้นก็เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งก็มานั่งลุ้นนั่งบอกทำนะฉันไม่ได้ช่วยนะแต่ก็เป็นคนให้กำลังใจที่ดีอีกคนหนึ่งนะคะ วันนี้มันจะออกมาอย่างไรหลังคาเราก็เสร็จเนาะหลังคาเสร็จแล้วปีนี้เราทำงบประมาณของเราก็หลังคาก็ปาไป 30,000 นะคะทุกคนยังไม่ได้คิดค่าของเดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายๆหลังๆเลยนะคะคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อยก็ได้มาประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณและ ชมไปเลยค่ะทุกคนเป็นอย่างไร
แทงผ้ายางค่ะ อันนี้ก็คือการ วางโครงการโครงงานของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราปู ผ้ายางเลยนะ มันก็จะทำให้ ก้อนหินน่ะแทงผ้ายาง อันนี้ใช้ในการ ปูตรงนี้นะ ใช้ในการปูตรงนี้ ครึ่งชั่วโมงได้ แล้วก็ งบประมาณที่ซื้อมา 1,350 บาทค่ะทุกคน นะคะ 1,350 บาท อันนี้ก็คืองบประมาณที่ปูตรงนี้ยังไม่ได้ผ้ายาง เดี๋ยวจะไปซื้อผ้ายางเดี๋ยวมาปูทับอีกที ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมขอบคุณมากๆจ้ะ